เรียกว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่กำลังเกิดขึ้นกับครอบครัวคณารศหลังพระเอกหนุ่มสุดฮอตว่าที่เจ้าบ่าวป้ายแดงเวียร์ ศุกลวัฒน์ประกาศข่าวดีเตรียมแต่งงานกับแฟนสาวนักธุรกิจวิกกี้ในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ พร้อมทั้งยังอวดโมเมนต์หวานๆโพสต์ภาพสวมแหวนแต่งงานให้กับฝ่ายหญิงไปเรียบร้อยแล้ว โดยล่าสุดช่วงเช้าวันนี้หนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้ออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ด้วยการเผยภาพในขณะที่กำลังสวมแหวนให้กับว่าที่เจ้าสาววิกกี้แฟนสาวนักธุรกิจ พร้อมกับเขียนข้อความระบุว่า เคยทำแต่ในหนังในละคร ในที่สุดก็ได้สวมแหวนจริงๆแล้วครับ ขอบคุณทุกคำอวยพรทุกกำลังใจ และแรงสนับสนุนที่ส่งมาให้เราสองคน ซึ่งถ้าย้อนไปเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา หนุ่มเวียร์ได้ออกมาประกาศข่าวดีต่อหน้าสื่อว่า เตรียมแต่งงานกับสาววิกกี้ในวันที่ 17 กรกฎาคมที่ใกล้จะถึงนี้ ที่กรุงเทพ โดยจัดเป็นงานเล็กๆ ท่ามกลางครอบครัวและคนสนิท แต่งแล้วอยากมีลูกทันที พร้อมกับบอกว่าคบกับสาววิกกี้แฟนสาวนอกวงการได้ปีกว่าแล้ว รู้จักกันมานานแล้ว เราคบกันมาประมาณปีกว่าๆ อายุห่างกันไม่เยอะแต่วิกกี้ดูเด็ก และหลังจากที่หนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้แชร์โพสต์ภาพสวมแหวนให้กับวิกกี้แฟนสาวออกไป ก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนๆ เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับหนุ่มเวียร์และว่าที่เจ้าสาววิกกี้กันอย่างมากมาย ซึ่งงานนี้คุณแม่พลอยไพลินคณารศคุณแม่ของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกับลูกชายและว่าที่ลูกสะใภ้เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่า อีกวันที่ดีที่สุดในชีวิตของครอบครัวเรา ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ รักนะ นอกจากนี้คุณแม่พลอยไพลิน คุณแม่ของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ยังได้แชร์โพสต์ของลูกลงใน IG Story ส่วนตัวอีกด้วย เรียกว่างานนี้คุณแม่เป็นปลื้มหนักมาก